โอเค ก็นี่ก็จะเป็นเทปที่สามของ อ่าการที่จะแนะนำหนังสือ Embraced by the Light อานุภาพแห่งรักนะครับ ก็ คิดว่าหนังสือเล่มนี้คอนเซปต์ก็คือคล้ายๆกับหนังเรื่อง The Shack นะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นประสบการณ์จริง อันนี้คือเป็น เป็นเหมือนกับนวนิยายที่เป็นคอนเซปต์แบบคริสเตียนที่เป็นเป็น Grace หรือ Hyper Grace นะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมา ต่อนะครับที่ มีบท มันมีหลายอันที่ผมว่าคริสเตียนที่ ที่ยังอยู่ในธรรมบัญญัติของโมเสสเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับข่าวสาร message ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ มันมีหลายอันที่ผมชอบนะ อันที่แล้วนี่อ่านเรื่องของ เอ่อ เรื่องของคำอธิษฐานไปเนาะ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของ การรักษาและการตายนะครับ ซึ่งโคตรดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค การรักษาเยียวยาและการตาย Healing and Dying กระแสความเข้าใจนี้หลั่งไหลเข้ามาเองโดยธรรมชาติขณะที่อยู่กับพระเยซูเจ้า จากความเข้าใจจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ความจริงแต่ละประเด็นสืบทอดไปสู่ประเด็นต่อไปอย่างไม่สะดุด หลังจากที่ได้เรียนรู้ถึงพลังงานหลักๆสองขั้วของจักรวาล ซึ่งพลังงานทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ในความควบคุมดูแลของพระเจ้า ฉันเข้าใจได้เลยว่าพลังเหล่านี้มีผลกระทบกับร่างกายคนเราได้อย่างไรบ้าง และเมื่อยิ่งระลึกได้ว่าจิตวิญญาณกับจิตใจนั้นมีอิทธิพลมหาศาลต่อกายเนื้อของเรา ฉันก็ยิ่งเห็นเลยว่าเรานี่แหละมีพลังในตัวเองที่จะทำให้สุขภาพของเราเป็นอย่างไร จิตวิญญาณในตัวเราแต่ละคนนั้นทรงพลังมาก สามารถให้ร่างกายมีพละกำลังที่จะปัดเป่าโรคภัยออกไป หรือถ้าหากเจ็บป่วยขึ้นแล้วก็ให้ร่างกายเกิดการเยียวยาตัวเองได้ จิตวิญญาณมีพลังอำนาจจะควบคุมจิตใจและจิตใจก็จะควบคุมร่างกายอีกต่อหนึ่ง บ่อยครั้งที่เมื่อคำนึงถึงหลักการนี้ฉันก็จะหวนนึกถึงพระคัมภีร์ตอนที่ว่าคนเราคิดอะไรอยู่ในใจก็จะเป็นเช่นนั้น สุภาษิตบทที่ยี่สิบสามข้อที่เจ็ด ความคิดของเรามีพลังอำนาจพิเศษที่จะดึงดูดพลังงานทั้งลบหรือบวกมาจากรอบๆตัวเรา และเมื่อดึงดูดพลังงานทางลบมาเป็นเวลานานๆ ผลลัพธ์ก็คือภูมิต้านทานในร่างกายจะอ่อนแอลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นจริงอย่างมากถ้าความคิดทางลบนั้นวนเวียนมุ่งอยู่ที่ตัวเราเอง คนเราจะอยู่ในภาวะหมกมุ่นกับตัวเองมากที่สุดก็เวลาที่จิตใจหดหู่เศร้าหมองไม่มีอะไรจะ บั่นทอนสุขภาพที่ดีและดึงดูดพลังพละกำลังซึ่งเรามีอยู่ตามชาติไปจากเราได้มากเท่ากับความหดหู่ที่ต่อเนื่องเนิ่นนาน เมื่อแต่เมื่อใดที่เราใช้ความอุตสาหะดึงดูดตัวเองให้พ้นจากตัวตน และเริ่มมุ่งไปที่ความต้องการของผู้อื่น หาทางว่าจะทำประโยชน์ให้เขาได้อย่างไรแล้ว เมื่อนั้นเราเองก็จะเริ่มเกิดการเยียวยาไปในตัวเองด้วย การทำคุณประโยชน์เป็นยาชโลมรักษาทั้งจิตวิญญาณและร่างกาย การบำบัดรักษาทุกชนิดคือเกิดขึ้นจากภายในก่อน จิตวิญญาณของเราเป็นผู้เยียวยากายเนื้อของเราเอง มือที่ฉมังของแพทย์อาจจะปฏิบัติการผ่าตัดให้ และยาก็อาจจะให้สถานะที่ดีเลิศแก่สุขภาพก็จริง แต่ที่แท้คือจิตวิญญาณต่างหากที่ทำให้การรักษาเป็นผลสำเร็จ ร่างกายที่ไร้จิตวิญญาณจะไม่สามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ จะอยู่ได้เพียงไม่นานนัก ฉันได้รับทราบว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายนั้นถูกออกแบบพันธุกรรมไว้ เพื่อให้สืบทอดความมีชีวิตได้อย่างไม่รู้จบ ได้ถูกใส่ข้อมูลมาตั้งแต่เริ่มต้นให้สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ ให้ทดแทนเซลล์เก่าๆที่หมดอายุหรือเสียหายแล้วได้ เพื่อที่ชีวิตจะไม่ต้องจบลง แต่เกิดมีอะไรขึ้นบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลนี้ไป ซึ่งฉันเองก็ไม่ได้เห็นชัดๆว่าขบวนการนั้นคืออะไร แต่เข้าใจว่าความตายได้นำการแตกดับตามอายุขัยเข้ามาสู่สวนสวรรค์แห่งอีเดน ฉันได้เห็นว่าสวนสวรรค์นั้นเคยมีอยู่จริง และก็ได้รับทราบว่าการตัดสินใจที่เกิดขึ้นณที่นั้น ได้สร้างข้อจำกัดที่ทำให้ชีวิตที่เป็นอมตะของมนุษย์ไม่มีอีกต่อไปแล้ว สังขารเราต้องแตกดับก็จริง แต่ยังมีพลังชนิดหนึ่งที่อยู่ภายในตัวเรา ซึ่งพอจะช่วยปรับเปลี่ยนเซลล์ของเราเพื่อตัวเราจะได้เกิดการเยียวยาได้ ในกรณีที่ถูกต้องสมควร ซึ่งพลังนี้ใช้ความศรัทธาและพลังทางบวกในการมาช่วยปรับเปลี่ยนเซลล์นี้ได้บ้าง เราต้องนึกไว้ว่าเจตนารมณ์ของพระเจ้าก็คือการให้เกิดการเยียวยาเสมอ ฉันรู้มารู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บหลาย ๆ อย่างในชีวิตของฉันเองนั้นเป็นผลลัพธ์มาจากจิตใจที่หดหู่หรือจากความรู้สึกว่าตนเองไม่เป็นที่รัก ฉันได้สำนึกว่า บ่อย ๆ ครั้งที่มักปล่อยตัวพูดกับตนเองในทางลบ ลบเป็นต้นว่า โอ้ย ฉันป่วย ฉันปวดและเจ็บจะตายอยู่แล้ว ไม่มีใครรักฉัน ดูสิว่าฉันทุกข์ทรมานแค่ไหน ฉันทนไม่ไหวแล้ว และอื่นๆอีกมากมาย ในทันใดนั้นฉันตระหนักว่าแต่ละประโยคเหล่านี้ล้วนมีคำว่าฉัน ฉัน และฉันทั้งนั้นเลย จึงได้รู้ว่าฉันมีความมีความเอาตัวเองเป็นหลักถึงขนาดไหน และก็ไม่ใช่แค่เรียกร้องอะไรที่ลบๆพวกนั้นเข้ามาเป็นของของฉันด้วยการพร่ำบ่นพูดเท่านั้นนะ แต่ฉันถึงกับเปิดประตูรับอะไรลบๆพวกนั้นมาเป็นตัวเองจริงๆเลย ร่างกายฉันมีชีวิตอยู่ในคำแช่งของตัวเองแท้ๆ ประโยคที่ว่าฉันทุกข์จริงๆ ก็จะแปลความหมายไปสู่ร่างกายว่าฉันเจ็บป่วยจริงๆ ฉันไม่เคยคิด ว่าเกี่ยวกับฉันไม่เคยคิดว่าเกี่ยวกันแบบนี้มาก่อนเลย แต่เดี๋ยวนี้ได้เห็นชัดเจนแล้วว่าตัวฉันนี่แหละที่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาของตน การพูดกับตัวเองในทางบวกเป็นจุดเริ่มต้นขบวนการเยียวยารักษา พอเรารู้ว่าตัวมีโรคภัยหรือทุกข์เรื่องอะไรก็จำเป็นต้องเริ่มพูดถึงการหายจากโรคหรือทุกข์นั้นทันที เราต้องขจัดความคิดของโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากจิตใจของเรา และเริ่มเพ่งความสนใจไปที่การรักษาให้หาย แล้วต้องพูดถึงการรักษาให้หายด้วยนั้นด้วยการเปล่งวาจาก็คือพูดออกมา ให้คำพูดของเราช่วยเพิ่มพลังแก่ความคิดของเรายิ่งขึ้นอีก การทำเช่นนี้จะก่อให้เกิดแรงกระตุ้นไปยังขุมปัญญาต่างๆแห่งธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา แล้วขุมปัญญาเหล่านั้นก็จะเกิดการขับเคลื่อนต่อไปเอง เพื่อทำให้เกิดการบำบัดรักษาแก่เรา การเปล่งวาจานี้ทำได้ดีที่สุดด้วยการอธิษฐานภาวนาสวดมนต์ หากเป็นการถูกต้องสมควรที่เราจะรักษาให้ เราจะรักษาหายได้แล้วล่ะก็ คือถ้าการรักษาหายนั้นไม่ได้ไปขัดกับ กำหนดของการของชีวิตของเราเองในภาพใหญ่ผู้แปล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาช่วยเราในกระบวนการเยียวยารักษานี้ด้วย แต่ไม่ใช่ว่าให้เราทำปฏิเสธไม่รับรู้ถึงความเจ็บป่วยหรือปัญหา จริงๆหมายความว่าแค่เราไม่ไปยอมปล่อยให้ความเจ็บป่วยหรือปัญหานั้นมีอำนาจเหนือกว่าสิทธิโดยกำเนิดที่เราสามารถจะกำจัดปัญหาได้เอง เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธา ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตาเห็น สิ่งที่ตาเห็นนั้นเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจและการคิดแบบวิเคราะห์ การใช้เหตุผลมาอธิบายและสนับสนุน แต่ความศรัทธานั้นค้ำจุนสนับสนุนโดยจิตวิญญาณและจิตวิญญาณ เป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นการยอมรับและการซึมซับรับรู้จากภายในเฉพาะตัว หนทางที่จะเพิ่มพูนความศรัทธาได้ก็เช่นเดียวกับคุณสมบัติอื่นๆ คือด้วยการฝึกหัดใช้บ่อยๆ หากเราเรียนรู้ที่จะนำสิ่งที่เรามีออกมาใช้ เราก็จะได้สิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นด้วย นี่คือกฎแห่งจิตวิญญาณข้อหนึ่ง การพัฒนาศรัทธาก็เหมือนการเพาะเมล็ดพืช แม้จะมีบางเมล็ดกระเด็นออกนอกทางบ้าน เราก็ยังเก็บเกี่ยวผลได้ตามพอสมควรอยู่ดี การมีศรัทธาไม่ว่าจะในลักษณะใดๆก็ตาม ก็จะคุ้มครองให้เรามีความสุขความเจริญทั้งนั้น และยิ่งเรามีความชำนาญมากขึ้นเท่าไหร่ ผลที่เก็บเกี่ยวได้จากความศรัทธาก็ยิ่งมากขึ้นไปด้วย เราจะมีความชำนาญที่จะศรัทธาก็โดยการ ฝึกฝนตนเองอยู่เสมอๆทุกๆสิ่ง ทุกอย่างย่อมให้ผลที่เป็นเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในกฎแห่งจิตวิญญาณเช่นกัน ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงอานุภาพที่จิตวิญญาณมีเหนือกายกายหยาบ และก็เห็นว่าจิตวิญญาณทำงานอยู่ในระดับความเป็นไปได้ที่เราส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว แน่นอนฉันรู้มาว่ามาอยู่แล้วว่าจิตใจของฉันก่อให้เกิดความคิด และร่างกายของฉันก็เป็นผู้กระทำการ แต่จิตวิญญาณก็ยังเป็นเรื่องลึกลับสำหรับฉันตลอดมา มาบัดนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าจิตวิญญาณก็เป็นเรื่องลึกลับสำหรับคนส่วนใหญ่ด้วย ฉันเข้าใจด้วยว่าทั่วๆไปนั้นจิตวิญญาณทำงานอยู่โดยที่ไม่ต้องมีจิตใจรับรู้ด้วยซ้ำ จิตวิญญาณติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรง เป็นเครื่องรับรู้และการหยั่งรู้จากพระองค์ นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ฉันต้องเข้าใจให้ได้ และฉันก็นึกเอาเป็นว่าเอาเป็นภาพว่าคงเหมือนกับมีหลอดนีออนอยู่ในกายของเรา พอแสงสว่างเรืองรองขึ้นแก่นแท้ของเราภายในก็จะเต็มอิ่มไปด้วยพลังของความรัก และพลังแสงแห่งปัญญา พลังงานแสงนี้เองที่ให้พลังชีวิต และพละกำลังแก่กายเนื้อของเรา และฉันก็ได้รู้ด้วยว่าแสงนี้อาจจะริบหรี่ลงและจิตวิญญาณก็อ่อนแอลงได้จากการมีประสบการณ์ที่ลบๆ เป็นต้นว่าจากการขาดความรักความเมตตา จากความก้าวร้าวรุนแรง การทารุณกรรมทางเพศ หรือประสบการณ์ร้ายๆอื่นๆ ประสบการณ์เหล่านี้ค่อยๆบั่นทอนจิตวิญญาณลง ซึ่งผลพลอยซึ่งก็พลอยบั่นทอนกายเนื้อให้อ่อนแอลงด้วย ร่างกายไม่อาจล้มป่วยลงก็จริงแต่ก็ไวต่อการมี โรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นจนกว่าจิตวิญญาณจะได้เติมพลังดีให้สมบูรณ์ขึ้น เราสามารถเติมพลังให้จิตวิญญาณของเราได้เองด้วยการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ด้วยการมีศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้า และเพียงแค่เปิดตัวเองให้รับพลังงานทางบวกเข้ามาโดยการคิดอะไรไปในทางบวก เรานี่แหละเป็นผู้ควบคุมได้แหล่งที่มาของพลังงานทุกอย่างก็คือพระเจ้า และก็ทรงรออยู่เสมอ แต่เราต้องปรับคลื่นให้รับรู้ถึงพระองค์ ได้ หากเราอยากได้รับอานิสงส์แห่งพลังของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา เราต้องยอมรับในพลังนี้เสียก่อนด้วย ฉันออกจะประหลาดใจที่ได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่ได้เป็นผู้เลือกเองที่จะมามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ให้ต้องทนทนทรมาน หรือสำหรับบางคนก็ถึงขั้นเลือกโรคภัยที่จะฆ่าชีวิตของตนเองด้วยซ้ำ และบางครั้ง อาจไม่เกิดการรักษาได้ในทันทีที่ป่วยหรือรักษาไม่หายเลยก็ได้ เพราะความเจ็บป่วยนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้จิตใจเราได้เติบโตขึ้น ประสบการณ์ทุกอย่างมีขึ้นก็เพื่อให้เป็นผลดีสำหรับเราทั้งนั้น และบางครั้งสิ่งที่ช่วยพัฒนาจิตวิญญาณของเราก็อาจมาในรูปแบบที่เราเรียกว่าประสบการณ์ไม่ดีด้วย ตอนที่อยู่ในสภาวะที่เป็นจิตวิญญาณเราต่างเต็มอกเต็มใจถึงหรือถึงขั้นกระตือรือร้นด้วยซ้ำที่จะยอมรับให้มีความเจ็บป่วยโรคภัยและอุบัติเหตุ และอุบัติเหตุขึ้นในชีวิตที่ เป็นกายเนื้อเพื่อเป็นการช่วยยกระดับจิตวิญญาณของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ฉันเข้าใจด้วยว่าในภพภูมิของจิตวิญญาณนั้น เวลาของโลกมนุษย์ไม่มีความหมายเลย ความเจ็บป่วยที่เราประสบในโลกก็เป็นแค่ครู่เดียว แค่เศษเสี้ยววินาทีเดียวของการรับรู้ในมิติของจิตเท่านั้นเอง เราจึงเต็มใจจะทนทานให้ได้ เช่นเดียวกับ เช่นเดียวกันความตายของเราก็ได้ถูกจัดสรรวางไว้เอาไว้แล้วที่จะช่วยให้เราเติบโตขึ้น เช่นว่าเวลาที่คนจะตายด้วยโรคมะเร็งมักได้ประสบกับช่วงเวลาก่อนตายซึ่งเจ็บปวด ยาวนานชนิดที่ให้โอกาสเขาเจริญเติบโตทางจิตได้ อย่างที่ประสบการณ์อื่นไม่มีทางให้ได้ คุณแม่ฉันเองก็เสียไปด้วยโรคมะเร็ง ช่วงใกล้ๆจะเสียนั้นคุณแม่ได้กลับมามีปฏิสัมพันธ์กับญาติพี่น้องได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สัมพันธภาพกลับดีขึ้น รอยร้าวได้รับการสมาน จิตวิญญาณของคุณแม่ได้เติบโตโดยยกระดับขึ้นจากการตายนั้น ส่วนคนบางคนก็เลือกที่จะมาตายด้วยวิถีทางที่จะ เป็นการช่วยเหลือคนอื่น ยกตัวอย่างเช่นคนคนหนึ่งอาจได้เลือกมาแล้วที่จะจบชีวิตลงด้วยการเดินลงไปที่ถนนและถูกคนเมาขับรถชนตาย กรณีนี้แลดูโหดร้ายมากสำหรับเรา แต่ด้วยภาวะที่อยู่ในความรู้อันพิสุทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว จิตของคนนั้นรู้ดีว่าเขากำลังจะช่วยคนขับรถให้รอดพ้นจากความหายนะที่จะใหญ่หลวงกว่าในกาลข้างหน้า กล่าวคือในอีกสัปดาห์ต่อมาคนขับคนนั้นอาจจะเมาอีกแล้วไปชนวัยรุ่นทั้งกลุ่มเข้า จนวัยรุ่นพิการหรือเจ็บปวดเกิดความทุกข์รันทดมากกว่าที่จำเป็น แต่เนื่องจากคนขับต้องไปติดตารางเสียก่อน เขาจึงไม่ได้ไปก่อเหตุขณะนั้น และคนที่ถูกชนนั้นก็เป็นคนที่บรรลุวัตถุประสงค์ชีวิตครบถ้วนแล้ว จากมุมมองของความเป็นนิรันดรไม่สูญสิ้นนั้น พวกวัยรุ่นได้รอดพ้นจากความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็น และตัวคนขับเองก็อาจได้ก้าวสู่การเติบโตยกระดับจิตขึ้นอันที่จริงในโลกนี้อุบัติในอันที่จริงในโลกนี้มีอุบัติเหตุน้อยกว่าที่เรานึกไว้นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบัติเหตุที่มากระทบต่อความเป็นนิรันดรของเราด้วย แล้วยิ่งน้อยเหลือเกินวิถีทางที่เราได้เลือกไว้ก่อนที่จะมาเกิดในโลกนี้ ประกอบกับการชี้นำจากพระเป็นเจ้าเป็นสิ่งนำทางให้เราตัดสินใจอะไรหลายอย่างลงไป และยังนำเราไปสู่เหตุการณ์ที่เราเคยนึกว่าเป็นเหตุบังเอิญทั้งหลายด้วย คงเสียเวลามากที่จะพยายามระบุว่าเหตุบังเอิญทั้งหมดมีอะไรบ้าง แต่อุบัติเหตุหรือเรื่องบังเอิญต่างๆนั้นเกิดขึ้นอยู่แล้ว และเกิดอย่างมีวัตถุประสงค์อย่างแน่นอน แม้แต่เหตุการณ์อย่างเช่นการหย่าร้างการตกงานกระทันหัน หรือการเป็นเหยื่อทารุณกรรมก็ตามในที่สุดแล้ว ก็จะให้ความรู้และมีส่วนต่อการพัฒนาจิตวิญญาณของเราได้ ถึงแม้เหตุการณ์เหล่านี้จะเจ็บปวดยิ่งนัก แต่ก็สามารถช่วยให้เราเติบโตขึ้นดังเช่นที่พระเยซูทรงตรัสไว้ในขณะที่ทรงมาปฏิบัติภารกิจบนโลกว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่ ต้องมีผู้ซึ่งกระทำความผิดต่อผู้อื่น แต่ความทุกข์เข็ญก็จะบังเกิดกับผู้กระทำความผิดนั้นเอง มัทธิว สิบแปด ข้อ เจ็ด ด้วยการแนะแนวทางจากพระเยซูเจ้าฉันได้เรียนรู้ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ฉันต้องยอมรับให้ได้ว่าในทุกๆเหตุการณ์ย่อมมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ ฉันต้องยอมรับในวัตถุประสงค์ชีวิตและสถานะตำแหน่งของตัวเอง ฉันสามารถจะ ยอมรับในสิ่งไม่ดีไม่ดีที่เกิดขึ้นกับตนเองก่อนแล้วหาทางให้ก้าวพ้น ก้าวผลก้าวข้ามผลของมันไปก็ได้ หรือสามารถจะอโหสิให้ศัตรูหรือแม้แต่รักพวกเขาด้วยซ้ำซึ่งจะลบล้างอิทธิพลไม่ดีที่เขาอาจเคยมีต่อฉัน มาให้เป็นโมฆะจนหมดสิ้น ฉันสามารถจะแสวงหาความคิดที่ดีงามและปิยวาจาให้แก่ตัวเองก็ได้ ซึ่งเป็นการนำยามาชโลมรักษาจิตวิญญาณของตัวเองตลอดจนของผู้อื่นด้วย ฉันเข้าใจแล้วว่าความ สามารถจะเริ่มบำบัดตัวเองได้ ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าสามารถจะเริ่มการบำบัดตัวเองได้โดยเริ่มที่จิตวิญญาณก่อนแล้วต่อไปที่อารมณ์ที่ที่จิตความคิดแล้วจึงเกิดการรักษาที่กาย ฉันนี่แหละที่สามารถดึงตัวเองให้พ้นจากความหมดอาลัยตายอยากซึ่งคอยกัดกร่อนจิตใจ ฉันมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ฉันได้รู้ถึงความร้ายกาจของการยอมจำนนให้แก่วงจรความรู้สึกตำหนิตัวเองและความหวาดกลัว ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือหลักๆที่ซาตานชอบใช้ ฉันต้องปล่อยวางอดีตให้ผ่านไป ฉันเคยทำผิดกฎหรือทำบาปอะไรก็ตาม ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเปลี่ยนใจเสียใหม่ อภัยให้ตัวเองและก้าวต่อไป ถ้าฉันเคยไปทำร้ายใครให้ปวดร้าวก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเริ่มส่งความรักของความเมตตาให้เขาอย่างจริงจังและจริงใจ และก็ขอการรับอภัย ขอรับการอภัยจากเขาด้วย และถ้าฉันเคยทำลายจิตวิญญาณของตัวเองจนแตกร้าวไปบ้างล่ะก็ ฉันจำเป็นที่ต้องเข้าใกล้พระเจ้าให้มากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้รับความรักเมตตาของพระองค์ที่คอยสมานรักษาอยู่ การมานึกเสียใจในภายหลังอาจจะง่ายหรือยากเท่าๆกับตอนที่ทำลงไปก็ได้ เมื่อเราหกล้มเราก็ต้องลุกขึ้นปัดฝุ่นออกแล้วก็ไปต่อ ถ้าเราล้มลงอีกแม้จะเป็นล้านครั้งเราก็ยังคงก้าวต่อไป เรากำลังเติบโตขึ้นมากกว่าตอนที่ตัวเราเองคิดเสียอีก ในภพภูมิของจิตวิญญาณแล้วเขา ไม่ได้มองว่าเป็นบาปอย่างที่เราคิดกันในโลกนี้ ทุกๆประสบการณ์สามารถเป็นสิ่งดีได้ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ให้มาเรียนรู้ ห้ามคิดฆ่าตัวตายเป็นอันขาด การกระทำเช่นนี้มีแต่จะทำให้เราสูญเสียโอกาส ซึ่งมีให้อยู่แล้วในโลกนี้สำหรับให้เราพัฒนาต่อไป แล้วพอมานึกรำพึงภายหลังย้อนกลับไปดูโอกาสที่เสียไปนี้ เรากลับจะรู้สึกปวดร้าวระทมใจมากกว่าอีก พึงระลึกไว้เป็นสำคัญว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ตัดสินดวงวิญญาณ แต่ละดวงตลอดจนตัดสินว่าความลำเค็ญที่ประสบนั้นสาหัสเพียงใด จงแสวงหาความหวัง อย่างน้อยก็เริ่มที่การกระทำดีๆสักอย่าง แล้วคุณก็จะเริ่มเห็นแสงลิบหรี่ที่ไม่เคยเห็นได้มาก่อนเลย ความสิ้นหวังท้อแท้ไม่เคยใช้ทำอะไรได้ เพราะไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีเลย เรามีชีวิตในโลกนี้ก็เพื่อมาเรียนรู้ มาทดลองมาทำผิดพลาด เราไม่จำเป็นต้องพิพากษาตนเองอย่างรุนแรง เพียงแต่ค่อยๆก้าวไปในชีวิตทีละก้าวทีละก้าว แล้วไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะตัดสินใจ ตัดสินเราว่าอย่างไร หรือเอามาตรฐานของผู้อื่นมาวัดตัวเรา เราจำเป็นต้องให้อภัยตัวเอง และรู้ถึงบุญคุณที่อะไรต่างๆได้มาช่วยให้เราเจริญเติบโตขึ้น อุปสรรคที่ชากาจฉกรรจ์ที่สุดในวันนี้จะเผยตัวเป็นครูที่ใหญ่ที่สุดของเราในวันหน้า เพราะฉันได้รู้แล้วว่าการสร้างสรรค์ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิด จึงรู้ด้วยว่าการก่อกำเนิดของบาปของความรู้สึกผิดของความท้อแท้สิ้นหวังความหวังของความหวังและของความรักความเมตตาล้วนเริ่มต้นในจิตของในจิตของเราก่อน การเยียวยารักษาทุกอย่างจึงมาจากข้างใน ความทุกข์ลำเค็ญก็มาจากข้างใน เราสามารถสร้างวังวนให้ตัวเองดิ่งลงสู่ความสิ้นหวังท้อแท้ก็ได้ หรือสามารถสร้างกระดานสปริงที่ดีดตัวเราเองไปสู่ความผาสุกและการบรรลุถึงความสำเร็จก็ได้ ความคิดของเรานั้นมีพลังมหาศาล เราเหมือนเป็นเด็กทารกที่กำลังคลานไปมา พยายามจะเรียนรู้วิธีการใช้พลังต่างๆที่อยู่ภายในตัวเรา พลังเหล่านี้ทรงอานุภาพมาก แต่ก็อยู่ในการกำกับของกฎธรรมชาติต่างๆ ซึ่งจะช่วยคุ้มครองเราให้ปลอดภัยจากการไม่ จากการใช้ไม่เป็นของเราเองด้วย แต่เมื่อจิตของเราเติบโตขึ้นและมุ่งหาสิ่งดีที่เป็นทางบวกจากรอบๆตัว เมื่อนั้นแม้แต่กฎธรรมชาติต่างๆเองก็จะเปิดเผยออกมาให้เรารับรู้มากขึ้นด้วย ทุกสิ่งที่เราได้รับการเตรียมพร้อมมาให้ได้รับก็จะถูกหยิบยื่นขึ้นมาให้เราเอง ครับก็จบบทนี้ซึ่งค่อนข้างค่อนข้างยาวแต่ว่ามันค่อนข้างดีมากนะฮะ ก็ <coughs> คิดว่า ก็คงต้องทำกระจายไปหลายๆเทปหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นหนังสือที่ดีมากนะ โอเค ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้รับพระพรนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเนาะเล่มนี้ผมก็ยังไม่มีเวลาอ่านเสียดายเหมือนกัน อืม โอเค เดี๋ยว จบละเทปนี้ ก็ เทปหน้าก็เจอกันอีกนะครับสำหรับหนังสือ Embraced by the Light นะฮะ โอเค ขอบคุณมาก ที่ฟังจนจบ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับพระพรอย่างมหาศาลนะครับ ในข่าวสารแห่งพระคุณที่พระเจ้าทรงเปิดเผยสำแดง นะครับ โอเค สวัสดีครับ